เพื่อนๆคะวันนี้จะมา unboxing อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากเนาะ นะคะ แม่ค้า คนนี้เราไปเจอใน ที่เขาขายค่ะ แล้วเราก็ถามเขาว่าเนี่ย เราขับรถไปรับไม่ได้ไงมันสี่ชั่วโมงกว่านะมันค่อนข้างไกลกัน เราก็เลยบอกว่า เธอส่งให้ฉันได้ไหมเดี๋ยวโอนเงินให้อะไรเงี้ยเขาก็คิดราคามารวมส่งแล้วก็ประมาณสองร้อยหกสิบนะคะเพื่อนๆดีงามมากๆเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามันคืออะไร เพื่อนค่ะ เนื่องจากแม่ค้าเขาเอาถุงพลาสติกหุ้มอีกแล้วอะค่ะ สองเจ้านี้คล้ายๆกันเนาะ น่าจะเป็นพี่น้องกันดูสิ ใบเปื่อยหมดเลยอะค่ะเพื่อนๆ ใบเปื่อยหมดเลยอะค่ะ เขาไม่ไม่รู้ไงก็คือการห่อของอะอ่ะโอเค wrap ด้วย sphagnum moss ตรงนี้ถูกต้องแล้ว แต่ว่าตรงใบอะห้ามห่อพลาสติกอะเนาะ มันอับไง มันอับมันร้อนอะนะคะ ช่วงนี้ที่ออสเตรเลียก็ร้อนด้วย มันก็เป็นแบบนี้ค่ะ ใบไม่สวยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวใบใหม่เขาก็ขึ้นมาเนาะเราไม่ซีเรียสนะคะ เราไม่คิดมากนะคะเนาะ นี่ก็คือเพื่อนๆดูออกไหมเอ่ยเอ่อ Colocasia เหมือนกันนะคะ เราเป็น ประมาณว่าบ้า Colocasia เนาะ black coral นะคะ ได้มาราคาดีงามมากเลยนะสองร้อยหกสิบรวมส่งนะคะ ค่าต้นไม้อะสองร้อยห้าสิบแต่แม่ค้าคิด ค่า ส่งแค่สิบเหรียญเองนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็เนี่ยค่ะใบใหม่สีสีเขาจะสีนี้นะคะ สีเขียวเนาะ เขาขึ้นหลอดอะค่ะ ตอนที่เราซื้อเนาะนี่ก็คือเขาหลอดมันเปิดหลอดแล้วก็จะเป็นใบนะคะ ใบที่เสียก็จะเป็นสองใบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ตาย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่บ้างมาอีกเนาะส่วนใบนี้ก็โอเคสวยงามนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะ แล้วก็เราซื้อเอ่อ Fallax มาด้วยนะคะ เดี๋ยวนะให้ดูนะคะ เพื่อนๆคะ Colocasia เอ่อ Fallax เนาะเขาจะหน้าด่างๆน่ารักน่ารัก อันนี้สิบเหรียญเองนะคะ เป็นกอเลยอ่ะอ๋อสองสองสามต้นนะคะสองสามต้นนะไหมคะบอกอยู่ เขาจะ dwarf ก็คือเขาจะ เอาเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไหลอะค่ะ ขอให้ดูเพื่อนๆดูสิเขาไหลมามาชำนะคะ เขาชำจากไหล แต่เพื่อนๆดูไหมเห็นไหมคะว่ารากเต็มเลยเนาะเก่งมากๆเลยค่ะคนนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ หน้าด่างเขาจะคล้ายๆแนนซี่นะ แต่ว่าเขาไม่ตัวโตเหมือนแนนซี่นะคะ หน้าเขาจะหม่นๆนิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้น่ารักน่ารักเนาะ นะคะ เราก็ซื้อเราชอบแบบนี้ค่ะ เราก็ซื้อสะสมไว้นะคะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะในการเปิดกล่องเอ่อ Colocasia Black Coral เนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ